เรียนท่านคณะกรรมการการประเมิน เพื่อขอมีวิทยาฐานะ หรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ กระผมนายจิรายุแสงปิมปา ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนอนุบาลพานป่ากว่ามิตรภาพที่ หกสิบแปด อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสิบแปด คน กระผมได้รับผิดชอบสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในวันนี้จะขออนุญาตนำเสนอ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ ก่อนอื่นต้องขอเท้าความก่อนนะครับว่าก่อนที่ผมจะเริ่มสอนนักเรียนในคาบแรกนั้นจะให้เรียน ทำแบบสอบถามนะผม เพื่อที่จะนำข้อมูลมาวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ซึ่งในแบบสอบถามนั้นจะมีบางข้อที่ถามนักเรียนว่า วิชาที่เรียนชอบเรียนที่สุด และวิชาที่เรียนไม่ชอบเรียนที่สุด โดยวิชาที่เรียนชอบเรียนที่สุด จะตอบแตกต่างกันออกไปนะผม นักเรียนแต่ละคนก็อาจจะมีซ้ำกันบ้าง แต่ในส่วนของวิชาที่ไม่ชอบเรียนที่สุดนะผม นักเรียนส่วนใหญ่จะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าวิชาคณิตศาสตร์ และจากการสอบถามเหตุผลจากนักเรียนแต่ละคนพบว่า นักเรียนบอกว่าวิชาคณิตศาสตร์นั้นเป็นวิชาที่มีเนื้อหาค่อนข้างที่จะเยอะจำได้ยากจำอันใหม่ได้ก็จะลืมอันเก่า หรือจากการเรียนการสอนที่เคยเรียนผ่านมานั้น วิชาคณิตศาสตร์ จะต้องจด แล้วก็ ทำแบบฝึกหัดนะผม ซึ่ง ไม่ว่าจะเรียนมากี่ปีก็จดบนกระดานจดบนจอภาพนะผม แล้วก็ทำแบบฝึกหัดวนเวียนกันอยู่อย่างนี้ทำให้รู้สึกน่าเบื่อนะครับผม และในบางข้อคำถามในแบบสอบถามผมนั้น จะถามนักเรียนว่ากิจกรรมยามว่างของนักเรียนนั้น ชอบทำอะไรที่สุดนะครับผม ซึ่ง โดยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะตอบเป็นคำตอบเดียวกันก็คือการเล่นเกมโทรศัพท์มือถือ หรือว่าเล่นเกมออนไลน์บนสมาร์ทโฟนนะครับผม คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในยุคนี้นักเรียนส่วนใหญ่ให้ความสนใจในกิจกรรมยามว่างที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้ก็คือการเล่นเกมบนมือถือนะครับผม เพราะมันรู้สึกสนุกนะครับ เร้าใจนะครับผม ที่ได้แข่งขันกันทำคะแนนกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับผม และด้วยเหตุทั้งหมดนี้นะครับผม กับผมจึงได้นำไป ปรึกษานะครับผมกับคณะครูนะครับผมในการ พี แอล ซี ประจำสัปดาห์ของคณะครูโรงเรียนอนุบาลพานป่ากว่ามิตรภาพที่ หกสิบแปด นะครับผม ซึ่งคณะครูได้แนะนำกับผมว่า ให้ นะครับออกแบบการจัดการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ในรูปแบบของ G-Pass five Step นะครับผม ซึ่งตัวของผมเองนั้นเคยได้ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้แบบ G-Pass five Step นะครับผมหรือว่าการเรียนรู้แบบ ห้า ขั้นตอน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาแล้วนะครับผม นอกจากนี้ยังได้รับคำแนะนำว่าควรจะ รีบทำทันทีนะครับผม ควรจะเป็นบทเรียนแรก ๆ ที่เรียนได้เรียน เพราะว่าถ้าเกิดว่านักเรียนได้เรียน เรียนรู้ในกระบวนการรู้แบบ G-Pass five Step แล้วอาจจะมีแนวคิดที่เป็นไปในทางที่ ดีขึ้นเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์ แล้วส่งผลภาพรวมในระยะยาวการจัดการเรียนรู้ ทั้งปีการศึกษาก็จะทำให้เรียนรู้สึก มีความสุขหรือว่ารู้สึกดีกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ให้มันเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ และด้วยเหตุนี้จึงเป็นนะครับผมที่มาของการออกแบบการจัดการเรียนรู้นะครับผมในเรื่อง การแยกตัวประกอบของจำนวนนับนะครับผม ซึ่งตัวกับผมโอ้ยขออภัยครับซึ่งตัวกับผมเองนั้นอมองว่าการที่เลือกเรื่องนี้เพราะว่าหนึ่งนะผมเป็นบทเรียนแรกๆที่นักเรียนจะต้องเจอนะผมได้เรียนรู้นะผมในปีต้นปีการศึกษาสองนะครับผม บทเรียนนี้นั้น สามารถที่จะออกแบบการจัดการเรียนรู้ในลักษณะ G-Pass five Step ได้ดีพอสมควร และสามนะผมกิจกรรมการเรียนรู้ในบทเรียนเรื่องนี้นั้นสามารถออกแบบเป็นลักษณะของเกมการแข่งขัน ให้สนุกตื่นเต้นเร้าใจเหมือนกับที่เรียน เล่นบนโทรศัพท์มือถือนะครับผม มาดูกันนะครับว่าการออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ G-Pass five Step ในเรื่องของการแยกตัวประกอบของจำนวนนับของกับผมนั้น มี มีการดำเนินการยังไงนะครับผมใน step ที่หนึ่งนะผมขั้นสังเกตรวบรวมข้อมูลนะครับ ตัวกับผมนั้นก็จะให้นักเรียนทุกคนนั้น ทบทวนความรู้เดิมเพื่อเชื่อมโยง ไปสู่ความรู้ใหม่ ก็คือการเล่นเกม จำนวนเฉพาะนะผมขออภัยครับเล่นเกมบิงโกจำนวนเฉพาะนะผมโดยผมจะแจกตารางเปล่าๆที่เป็นตาราง ยี่สิบห้า ช่องให้เรียนสร้างตารางบิงโกของตนเองนะผมโดยมีข้อแม้ว่าตัวเลขที่เขียนลงไปนั้นจะต้องเป็นตัวเลขจำนวนเฉพาะ หนึ่งถึงร้อย เท่านั้นนะผมโดยไม่ต้องเรียงลำดับจะเขียนสลับกันยังไงก็ได้ จากนั้นก็ทำการสุ่มนะผมสุ่มตัวเลขผ่านแอปพลิเคชัน Class หนึ่ง สอง สาม ที่ผมได้สร้างขึ้นนะครับผม จาก ดับเบิลยู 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 ดอท คลาส หนึ่ง สอง สาม ดอท เอ ซี นะครับผมเมื่อสุ่มตัวเลขแล้วให้เรียนวงกลมตัวเลขที่สุ่มได้ และเมื่อนักเรียนคนไหนที่วงกลมแล้วเรียงเป็นลำดับ เป็นลักษณะของบิงโกก็จะชนะเกมนั้นไป ซึ่งผู้ชนะก็จะได้รับคะแนนดาวสะสมนะครับผมบนแอปพลิเคชัน Class หนึ่ง สอง สาม ที่ได้พูดไปเมื่อกี้นะผมเป็นเทคนิคการทำเบี้ยอรรถกรหรือว่า Token Economy นะผมให้เรียนสะสมดาว หรือว่าคะแนนต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะแลกเป็นของรางวัลชิ้นที่ใหญ่ขึ้น หรือว่าสิ่งที่เรียนอยากได้นะผมนี่นะครับเป็นการแข่งขันกันอย่างหนึ่งครับของนักเรียนให้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกนะครับ นอกจากนี้นะผมในส่วนของ step ที่สองขั้นวิเคราะห์ข้อมูลและสรุปความรู้หรือว่า processing นะครับผมผมก็จะแบ่งเด็กออกไปสี่กลุ่มและให้นักเรียนทำกิจกรรมนักสืบจากกล่องสุ่มนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะผมจะให้เรียนทุกคนนั้นได้ร่วมกันนะผมสืบเสาะเบาะแสสำคัญจากกล่องสุ่มที่นักเรียนได้รับแล้วก็เขียนเบาะแสลงไปในใบกิจกรรมกลุ่มนะครับผมซึ่งเมื่อได้เบาะแสกลุ่มของกล่องที่หนึ่งแล้วก็นำเบาะแสนำกล่องไปแลกกับกลุ่มอื่นๆเมื่อครบสี่กล่องแล้วนะผมก็ให้นักเรียนสรุปเป็นองค์ความรู้ของกลุ่มตนเองนะผมว่าการแยกตัวประกอบของจำนวนนับว่าการแยกตัวประกอบของจำนวนนับนั้นทำได้อย่างไรนะครับซึ่งในขั้นตอนนี้ผมก็จะทำหน้าที่เป็นแค่ผู้อำนวยความสะดวกนะผมจะไม่ไปแทรกแซงบอกความรู้นักเรียนเลยนะครับในส่วนขั้นตอนที่สามนะผมขั้นปฏิบัติและสรุปความรู้หลังจากการปฏิบัตินะครับผมก็แจกใบงานนะครับผมใบงานเดี่ยวใบงานการแยกตัวประกอบของจำนวนนับนั่นแหละเพื่อให้เรียนได้ประเมินความรู้ตัวเองที่ได้สร้างองค์ความรู้ขึ้นกับกลุ่มนะว่าสามารถที่จะไปใช้แก้ปัญหาได้จริงไหมนะผมแยกตัวประกอบได้จริงไหมหลังจากนั้นก็จะให้เรียนทุกคนนะผมนำโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเพื่อที่จะสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปสู่ในโลกของเกมตอบคำถามผจญภัยซึ่งเป็นแบบทดสอบเรื่องการแยกตัวประกอบของจำนวนนับนะผมบนแอปพลิเคชัน WonderGo ที่ผมได้สร้างขึ้นนะครับผมซึ่งนี่แหละครับจะตรงกับโจทย์ของนักเรียนเลยที่ชอบเล่นเกมมือถือในเวลาว่างแต่นี่เรานำเกมมือถือเข้ามาสู่ในการเรียนจริงๆนะครับผมลักษณะการตอบคำถามนั้นก็จะเป็นการตอบคำถามแข่งขันกันนะครับผมโดยใครตอบถูกตอบเร็วนะครับผมก็จะได้คะแนนสูงนะครับผมแล้วก็มีลักษณะของการตะลุยด่านต่อสู้กับสัตว์ประหลาดด้วยนะครับผมถ้าคะแนนเฉลี่ยทั้งห้องเกินที่ครูกำหนดก็สามารถชนะสัตว์ประหลาดไปได้นะครับผมต่อมาครับ step ที่สี่ครับผมขั้นสื่อสารและนำเสนอนะครับผมก็จะมอบหมายให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอแนวคิดที่เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบของจำนวนนับว่าทำได้อย่างไรนะครับผมโดยการอาจจะนำใบงานที่ตัวเองสรุปร่วมกันนั้นนำเสนอให้เพื่อนๆฟังนะครับผมจากนั้นครับผมขั้นตอนที่ห้านะครับผมก็คือการประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะในขั้นตอนนี้ผมก็จะทำหน้าที่นะผมขมวดที่นักเรียนสรุปแต่ละกลุ่มเมื่อกี้ให้กระชับและเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นเพื่อที่นักเรียนจะได้นำความรู้นั้นไปสอนเพื่อนๆได้และเป็นความรู้ที่ลักษณะความรู้ระยะยาวที่นักเรียนจะจดจำได้นะครับผมซึ่งการจัดทำแผนการเรียนรู้ในครั้งนี้นั้นนะผมได้มีการแลกเปลี่ยนรู้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี นะผมเพื่อที่จะร่วมกันตรวจสอบนะผมในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้นะผมด้านเนื้อหานะผมพัฒนาด้านกิจกรรมสื่อการเรียนรู้รวมถึงการวัดและประเมินผลนะผมพร้อมกับรับฟังข้อเสนอแนะจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้นะผมเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะผมก่อนที่จะนำไป จากการเรียนรู้จริง เพื่อสามารถที่จะพัฒนานักเรียนให้ได้เต็มศักยภาพนะผม ขอขอบคุณและสวัสดีครับ